Xin chào จากประเทศเวียดนามนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ญาจาง ก็วันนี้ก็ไม่ได้มาแบบ สองคนไปเลยนะ วันนี้มาแปดคน ตอนนี้กำลังเคลียร์เรื่องค่ารถกันอยู่ ก็ใครออกจากสนามบินมาก็ตรงนี้นะฮะ อ่า มันจะมีตู้ที่แบบเป็นแบบ Minibus อยู่ฮะแบบเป็น bus ticket นะ ตอนนี้ก็กำลังเคลียร์เรื่องค่ารถกันอยู่
อันนี้เราที่เราจะขึ้น
แนะนำเลยแนะนำ
ยังไงก็ให้มาซื้อ
ตรงนี้
เนี่ย
ง่ายเลย
Bus ticket อืม ก็ออกจากสนามบินมาก็เจอเลยนะตรงนี้ อ่า
โอเค
นี่เขาจะมีพนักงานมาต้อนรับอยู่นะ
โปรโมทโปรโมท
มาแล้วรถของเรา
หลวมเหรอ
ฮึบ ฮึบ
สวย
ฮึบ เขาจริงตัวพี่ป๊อปไปเนี่ยตอนเนี้ย
แล้ว อัคระอะไรนะอัคระอะไร
เราเศรษฐีฟี่อยู่เนี่ย
เออผมก็โรงเรียนก็
เฮ้ยซื้อชุดราตรี
คืนคืนนี้จะไป rooftop ไง
ถึงแล้วครับบรรยากาศก็ค่อนข้างร้อนนิดนึง ร้อนมากถึงร้อนมาก เป็นไงคะ ได้กลับมาอีกครั้ง
ดีร้อน
ร้อนรอบนี้มาร้อนมาก
เดือนนี้เดือนพฤษภา
ก็ตอนนี้เราก็มากิน
เบิร์ไฮเนเก้น
มื้อแรกนะครับ มื้อแรก
ไฮเนเก้น
มื้อแรกของเราวันนี้คืออะไร
ก๋วยเตี๋ยว
ไซมอนแนะนำ
ไซงอนดิ ไซงอนอะไรครับ
ดูของไม่ดู
สีเขียวอ่ะเป็นเป็นเบียร์ไหม
รอบนี้ก็กลับมาอีกครั้งที่ญาจาง
อันนี้เพื่อนเรียกร้อง
วันนี้แบบรอบนี้มากับฝูงเพื่อน
นี่มาแล้ว
อ่า
แก๊ง
เดี๋ยวแก๊งเริ่มทยอยมาแล้ว สถานีต่อไปเราก็คือวินเพอร์แลนด์ นะ ก็จะพาทุกคนไปปล่อยแก่กัน
เพอร์แลนด์แดน
อ่า
เนรมิตเหรอ
พาลุงลุงป้าป้าไป
ลุงลุงป้าป้า
เมื่อคืนออกไปข้างนอกใช้เงินล้านกว่า
โดไว้ไหนมา
หรือว่าโดเงินหมด
โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่วินเพอร์แลนด์นะ
เราจะเดินทาง เรียกแก๊ปเลยสะดวก
เราไปแกร็บ
ไม้สั้นๆพกพาสะดวก
อ๋อพี่พี่ตะมุตะมิมาก
ไหน
ดูไม้เขาดิ
เป็นไง
กลมๆอ่ะ
ตะมุตะ อุ้ยทำไมอุ้มได้ด้วยอ่ะ
อุ้มลูก
มาแล้ว คันนี้คันไหน สี่คนสี่คน ให้ลงก่อนเขาจะให้มาข้างหลัง
ไม่ให้ขึ้นได้หมดเลยเหรอ
อีโดก็ได้นี่
ซินเจ้า
เจ้าเจ้าเจ้า
สวัสดีเจ้า
เหมือนเลยเหมือนภาษาเหนือเลย ที่เจ้าเจ้า
ก็มาถึงแล้วนะฮะแต่วันนี้คนเยอะมาก ไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อนเลย โอ้ย เยอะจริงๆดู นู้นประตูเข้า นู้น ไอ้คน เออ เออเยอะมากๆ ในที่สุดเราก็ผจญภัยมาถึงตรงกลางแล้วนะครับตอนนี้ แดดร้อนมาก เราผจญภัยมาถึงตรงนี้แล้วนะ จอแจมาก เป็นไงตอนนี้เราก็ฝ่าผ่านมาได้ครึ่งทางแล้วนะ ครึ่งทางแล้ว
เปียกหมดแล้ว
เป็นไงครึ่งทาง
เปียก
ได้ครึ่งทาง อ่ะครึ่งทาง ผ่านพ้นการเป็นผู้ประสบภัยชั้นแรก นี่แค่ชั้นแรกนะเราเป็นผู้ประสบภัยชั้นสองต่อ ชั้นสองต่อ
โดว่าอันนี้เสียวกว่าไอ้
พี่สาวคะ
ขึ้นเครื่องบินอีก
วัน
ตัวแทน
เหรอวันเดือน
แล้วทำไมฝั่งนี้ไม่สวยวะ
ตอนนี้ก็หนีจากการเป็นผู้ประสบภัยเรียบร้อยแล้วครับถ่ายรูปอย่างนี้ <laughs> เป็นผู้ประสบภัยมากี่ชั่วโมงครับ
กันไหมพี่ป๊อป
ชั่วโมงเท่าไหร่
ชั่วโมงครึ่งโอ้โหผู้ประสบภัย ว้าวสวยว่ะอันนี้
มันต้องยืนมันต้องยืน
ให้น้องหน่อย
อุ้ย
สแกนหน้า
แล้วมันไม่เห็นเลยชุดอ่ะ
เป็นไงจ๊ะเป็นผู้ประสบภัยหนึ่งชั่วโมงกว่า
ร้อนนั่งกระเช้าไม่ถึงสิบนาที
เออ วันนี้คนเยอะมากแตกต่างกับรอบที่แล้วมากนะ ร้อน
ไปเอาหัวท่าน นับสิให้คนนับหนึ่งสองสาม ก็ไม่นะแผ่นดินเท่าเดิมแต่คนคนเรียราดจะออกไป
วิดีโออยู่ ตอนนี้กำลังถึงเครื่องเล่นแรกนะฮะ คนเยอะมาก
Đến phút cuối cùng thì nó cho
แอบแอบร้อนไหมแอบร้อนไหม
ใช่ไหม มันก็มัน ไม่ใช่ขวดน้ำใช่ไหมพี่พี่
โอเคไป
ว้าว โอ้ สวยอะกลางคืนอะว้าว โอ้ นี่ไงคะดอกดูเนาะ โอ้ยพี่พี่ชิงช้าสวยจังเลย
เบรกกันนะเบรก
เบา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 
เบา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 
บาย อ้าย เบาเบาเบาพี่โซ
เบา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 
เบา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 
พี่เอียงเก็บกล้องพี่เอียงเก็บกล้อง
ไปไป
เฮ้ยเย็น
เย็น
เย็นมาก ว้าว
ใช่ไหม
นี่ร้อน แต่ได้อยู่
ตอนแรกฝนมันตกเลย
ถ้าไม่มีแอร์นี่แย่เลย
สองเฮ้ย
ร้องไห้พี่พี่
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
ลมแรง สวยเนาะ พรุ่งนี้มาอีก
ร้านโรงแรมอยู่ในย่านที่หากินง่าย
อ่า ว้าว
อุ้ยน่ารัก
ใช่ปะ ทุเรียนเวียดนาม
อ๋อประมาณหมื่นก็ประมาณยี่สิบกว่าบาท ชิ้นหนึ่งใช่ปะ
อันนี้ยี่สิบหมื่นแสน
หมื่นอ๋อแสนนี่ว่าเออแสนเว้ย
เอา
แสนก็ประมาณร้อยกว่าบาท
สาม
แสนหนึ่งก็ร้อยสามสิบกว่าบาทเฮ้ยก็ไม่แพงอยู่ แต่มันดูเละไปหน่อย
เวียดนามร้านที่เขาทำ
เออ ดีอ่ะ
Tao nói mày không có quân cái chữ xe rồi.
ว้าว
Tốt lành ghê á.
โอ้
For one how much? Twenty สองหมื่น
เขาเรียกว่า
พิซซ่าเวียดนาม
พิซซ่าเวียดนาม
อุ้ยหมึกตัวโคตรใหญ่อะ เท่าไหร่พี่ยังต่อราคาพี่โดคนเดียว
เท่าไหร่คนเดียวเท่าไหร่
เอ่อวันวัน
ไม่ไม่ไม่แพงไป แพงไป
เหลือแค่ครึ่งนึงก็ตีตีไป
อ๋อคนเดียวอ่ะพี่คนเดียว
พี่พี่คนเดียว
อ่า ตอนนี้ก็ต่อต่อราคากันมันอยู่นะฮะ ต่อราคากันมัน นั่งรถเข็นกันนะ
Hai người một xe mà hai người một trăm rưỡi ngàn đó.
<laughs>
Còn nó đi rồi.
เท่าไหร่เท่าไหร่ไม่รู้ คือยังไม่รู้เรื่องนั่งก่อน
ไปแล้ว Let's go. เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็นไฟฟ้าใช่ไหม
เป็นไฟแบตเตอรี่ เห็นปะ
รู้สึกใหญ่เลยตัวนี้
ปะ
ได้
เอานี่นี่เขาเขาเขาอุตส่าห์ดันให้แล้วเนี่ย
เอ้ยได้ได้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออโอเค
ก็นั่งไปเรื่อยๆฮะเขาพาชมเมือง <laughs> ก็แปลกไปดิรอบที่แล้วไม่ได้ทำ รอบนี้ทำสักหน่อย เฮ้ย ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีนะ รอบที่แล้วมาไม่ได้ทำไปรอบนี้มาทำเลย โอเค เย็นสบาย เย็นสบายเลย จะจบแล้วจะจบแล้วจะจบคลิปแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
จบรูท
จบรูท
แก้วอะ
เป็นไงบารับเป็นไงบารับ
ไอ้ รออยู่นี่ดูดผิด ดูดหัวยูนิคอร์น
โอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว